สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับ ก็มาพาพามาชมโกดังเครื่องหยอดนะครับมีเครื่องหยอดข้าวหยอดข้าวโพดนะครับเดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม อยู่ด้านในเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ แปดแถวสี่ถังนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ จานใบขี้เมาขนาด สิบหกนิ้วนะครับของเดินตามนะครับเป็นลูกปืนนะครับ ด้านหลัง สินค้ามีเยอะนะครับทางร้านสต็อกไว้เตรียม ให้ลูกค้าเลยนะครับประมาณสิบกว่าเครื่องนะครับนี่แปดแถวนะครับ แถมจานหยอด ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ข้าวลงประมาณ สี่ถึงหก เมตรนะครับตัวนี้ ลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับผม ห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับรุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรแปดสิบระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ไล่กันไปนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวเดินตามนะครับสี่แถวลูกปืนนะครับผม ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอเหมือนกันนะครับ ขายดีมากนะครับหน้าหน้าหยอดนะครับหน้าขายนะครับ แถมจานให้ด้วยหนึ่งชุดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับสี่แถวขายอิสระนะครับ ราคาก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวขาอิสระ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับหน้ากว้างสองเมตรนะครับรุ่นนี้หน้ากว้างสองเมตร ระหว่างห่างของขาของร่องนะครับอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ตั้งมาที่หกสิบนะครับ จานก็จะมีแถมให้สามชุดนะครับมีสามหุน สามหุนสามหุนครึ่งสี่หุนนะครับ ตัวนี้เป็นโชคนะครับ ขาจะขยับขึ้นขยับลงนะครับเวลาหยอดบนพื้นที่ดินที่ไม่เรียบนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ขากบคู่นะครับ ขากบคู่ ถังปุ๋ยไปถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับสแตนเลส ครับด้านใน ตอนนี้ก็เป็นสามแถวขาอิสระนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรหกสิบนะครับตัวนี้ นี่ครับสามแถวขาอิสระ สี่แถวขาอิสระนะครับ ตัวนี้สี่แถวขาอิสระครับ สี่แถวขาอิสระ สามแถวขาธรรมดานะครับ นี่เครื่องหยอดข้าวนะครับ สามแถวอิสระอันนี้สี่แถวนะครับ อันนี้ก็สี่แถวขาอิสระ สี่แถวขาธรรมดานะครับ สามแถวอิสระ สามแถวขาอิสระนะครับโอ้เยอะเลยครับ นี่ครับโกดังเต็มเลยครับ อันนี้ก็สี่แถวขาอิสระนะครับ สี่แถวขาธรรมดาครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ สี่แถวเดินตามนะครับลูกปืน ตัวนี้ก็เป็นหกแถวเดินตามลูกปืนนะครับ หกแถวเดินตามลูกปืนนะครับ ตัวนี้หกแถวขากระทู้นะครับหกแถวขากระทู้ หกแถวขากระทู้ หกแถวจานบูทก็มีนะครับหกแถวจานบูทนะครับหกแถวขากระทู้นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสามแถวขาอิสระนะครับนี่ ใช่หมดนะครับ สามแถวขาอิสระนะครับ ตัวนี้มันเครื่องหยอดข้าวนะครับด้านหลังนี้นี่คือมันเครื่องหยอดข้าวตัวนี้ หกแถว นะครับหกแถวจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ ตัวนี้ทีนี้ ฝั่งนี้เป็นแปดแถวนะครับ แปดแถวฝั่งนี้ก็ หลายตัวนะครับนี่ แปดแถวสี่ถังนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ เต็มเลยนะครับแปดแถว หยอดข้าวนะครับ ส่วนสองแถวขาอิสระนี่เก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับเก็บไว้โกดังอีกที่หนึ่งนะครับ ลูกค้าสนใจเครื่องหยอดรุ่นไหนนะครับมีทางร้านมีตั้งแต่ ออของเดินตามนะครับ ของเดินตาม สี่แถวหกแถวนะครับของนั่งขับอ่า นั่งขับก็มี เครื่องหยอดข้าวก็มีหกแถวแปดแถวนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดก็มีอ่าสองแถวสามแถวสี่แถวนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้าส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีมัดจำก่อนนะครับทางร้านเก็บปลายทางนะครับผมประมาณนี้ครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ